ตามกระแสข่าวล่าสุดนะครับที่ระบุว่างบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นเนี่ยกองทัพเรือก็จะมีการจัดหาเรือตรวจการไกลฝั่งหรือว่าเรือ โอ พี วี ลำใหม่นะครับซึ่งจะมีงบประมาณมูลค่า หกจุดห้า พันล้านบาท ราคานี้นะครับจะสูงกว่าในยุคที่กองทัพเรือจัดหาเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์นะครับซึ่งก็เป็นเรือชุดเรือหลวงกระบี่ไปราวๆ หนึ่งพัน ล้านบาทอันนี้ก็อ้างอิงจากงบประมาณเดิมของเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์นะครับที่ราวๆ ห้าจุดห้า พันล้านบาทในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ แน่นอนว่าเมื่อเวลาต่างกันนะครับราคาก็อาจจะเพิ่มขึ้นด้วยตามปีทั้งเงินเฟ้อแล้วก็ ค่าเงินรวมถึงอุปกรณ์ที่มีการขึ้นราคาขึ้นไปแต่มองในอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยกองทัพเรือก็อาจจะมีความต้องการเรือ โอ พี วี ที่มีโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์นะครับแต่ว่าความยาวของเรือชุดกระบี่ที่ เก้าสิบ เมตรนั้นเนี่ยมีความยาวไม่เพียงพอในการติดตั้งโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งถ้าดูจากสเปคของเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ที่มีการขยายดาดฟ้าเรือให้ สามารถที่จะ ติดตั้งลานบินนะครับเพื่อรองรับเฮลิคอปเตอร์แบบ เอส เจ็ดสิบ บี ได้เนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงว่า โอ พี วี ใหม่เนี่ยจะมีโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์สำหรับเฮลิคอปเตอร์แบบ เอส เจ็ดสิบ บี ซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำนะครับก็จากงบที่เพิ่มมา หนึ่งพัน ล้านบาทเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าจะมีการขยายแบบเรือให้มีขนาดใหญ่มากขึ้นนะครับ ทางนี้เนี่ยประเด็นที่ว่าทำไมกองทัพเรือถึงต้องการเอาเฮลิคอปเตอร์แบบ เอส เจ็ดสิบ บี ไปปฏิบัติการจากเรือ โอ พี วี ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเรือที่เน้นสำหรับการปฏิบัติการในยามสงบเป็นหลักนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าวิเคราะห์เช่นกันเพราะว่าเราก็ยังไม่แน่ใจว่ากองทัพเรือเนี่ยมองภาพไหนกองทัพเรือก็อาจจะมีความตั้งใจที่จะให้มีเรือที่เฮลิคอปเตอร์แบบ เอส เจ็ดสิบ บี เนี่ยสามารถลงจอดได้นะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมีเพียงเรือหลวงภูมิพลเท่านั้นที่เฮลิคอปเตอร์แบบ เอส เจ็ดสิบ บี ลงจอดได้แล้วก็เฮลิคอปเตอร์แบบนี้เนี่ยไม่สามารถลงจอดได้ในเรือลำอื่นเลยการเพิ่มแบบเรือที่เฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่เนี่ยสามารถลงจอดได้ก็อาจจะเป็นแนวคิดหนึ่งของกองทัพเรือนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเอ่อ เอส เจ็ดสิบ บี เนี่ยมีเรดาร์พื้นน้ำนะครับที่ใช้ค้นหาเป้าหมายในระยะเกินขอบฟ้าสำหรับการยิงจรวดต่อต้านเรือผิวน้ำหรือว่า Anti-Ship Missile ได้ด้วยนะครับซึ่งในกรณีนี้เนี่ยกองทัพเรือก็อาจจะต้องการใช้เรือ โอ พี วี ติด จรวด Anti-Ship นะครับมาทดแทนในอัตราเรือเร็วโจมตีอาวุธปล่อยนำวิถีที่กองทัพเรือปลดประจำการไปแล้วนะครับเพื่อให้เรือที่ติดตั้งจรวดต่อต้านเรือผิวน้ำเนี่ยมีจำนวนเพียงพอตามอัตราที่ต้องการนะครับ การใช้งานอีกแง่หนึ่งเนี่ยอาจจะใช้เรือ โอ พี วี เป็นจุดแวะเติมเชื้อเพลิงแล้วก็ติดอาวุธเพิ่มให้กับเฮลิคอปเตอร์นะครับในกรณีที่ กองทัพเรือเนี่ยทำการรบเป็นกองเรือนะครับแล้วก็มีการส่ง โอ พี วี ไปวางตัวเป็นเรดาร์ picket ห่างจากเรือลำอื่นนะครับเรดาร์ picket เนี่ยก็จะเป็นเรือหรืออากาศยานที่ทำหน้าที่ เดินทางไปล่วงหน้านะครับหรือว่าแยกออกไปปฏิบัติการนอกกองเรือเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ในการตรวจจับของเรดาร์ให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นซึ่งการที่มีเรือที่สามารถที่จะรองรับเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่ได้เนี่ยก็จะมีประโยชน์ในการเพิ่มพื้นที่ครอบคลุมของเรดาร์ที่ติดอยู่กับเฮลิคอปเตอร์ได้เพราะว่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยสามารถที่จะมาแวะเติมเชื้อเพลิงแล้วก็ขึ้นบินกลับไปใหม่ได้ครับ ดังนั้นถ้าตามสมมติฐานนี้เนี่ยแล้วก็คาดการณ์ว่ากองทัพเรือเนี่ยก็น่าจะสั่งต่อเรือจากอู่ bae System แล้วก็บริษัทอู่กรุงเทพซึ่งก็เป็นรัฐวิสาหกิจของกองทัพเรือเหมือนเดิมเนี่ยเนื่องจากมีความคุ้นเคยกับแบบเรือแล้วก็หลักการต่อเรือของ bae System อยู่แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็น่าจะทำให้กองทัพเรือแล้วก็อู่กรุงเทพเนี่ยทำการต่อเรือได้ง่ายกว่า แม้ว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเรือชั้น River กับชั้น Khareef นะครับซึ่งเราคิดว่าน่าจะเป็นตัวเต็งของการจัดหาเรือ โอ พี วี ในครั้งนี้เนี่ยจะมีการแตกต่างกันบ้างในหลายจุดแล้วก็ taf เนี่ยก็จะลองคาดเดาสเปคของเรือ โอ พี วี ลำใหม่โดยอ้างอิงจากเรือชุดเรือหลวงกระบี่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรือหลวงกระบี่เนี่ยก็เป็นเรือชั้น River Class ใน Batch สองนะครับของสหราชอาณาจักรแต่จะมีแต่น่าจะมีการเพิ่มโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ไปนะครับแล้วก็ กองทัพเรือก็น่าจะกำหนดให้มีการติดตั้งจรวดต่อต้านเรือผิวน้ำด้วย ดังนั้นเนี่ยเรือชั้น Khareef ของโอมานซึ่ง bae System เนี่ยเป็นผู้ต่อแล้วก็มีขนาดที่ยาวกว่า เก้าสิบเก้า เมตรแล้วก็มีลำตัวเรือที่กว้างกว่าเล็กน้อยเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่กองทัพเรือมองอยู่นะครับผม เรือ โอ พี วี ชั้น Khareef ในปี สองพันหก นะครับมีราคาลำละราวๆ เจ็ดจุดห้า พันล้านบาทซึ่งถ้าคิด ในแง่ของว่าค่าเงินในปี สองพันหก กับ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงไปจากเงินเฟ้อนะครับในปีนี้เนี่ยก็อาจจะมีราคาราวๆละ เจ็ดจุดแปด พันล้านบาทนะครับอันนี้บวกเงินเฟ้อเฉลี่ยจากปี สองพันหก ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับน่าจะมีราคาเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดจุดแปด พันล้านบาท แต่สเปคของเรือของกองทัพเรือโอมานเนี่ยก็สูงกว่าที่กองทัพเรือไทยต้องการแน่นอนนะครับผมเช่นกองทัพเรือโอมานเนี่ยติดตั้ง วี แอล Mica ถึง สิบสอง นัดนะครับบนเรือชั้น Khareef แล้วก็มีเรดาร์ที่มีพิสัยตรวจจับได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับเพราะว่าใช้เรดาร์แบบ Smart S เอ็ม เค ทู ของ Thales แล้วก็มีระบบขับเคลื่อนแบบดีเซลไฟฟ้าด้วยซึ่งออปชันแบบนี้เป็นออปชันที่มี ประสิทธิภาพแล้วก็มีระดับค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็น่าจะมากเกินความจำเป็นสำหรับการเป็นเรือ โอ พี วี ของกองทัพเรือไทยซึ่งกองทัพเรือไทยเนี่ยเน้นการต่อเรือ โอ พี วี ที่มีความประหยัดแต่สามารถที่จะใช้ได้ในทั้งยามสงบแล้วก็ยามสงครามนะครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการลาดตระเวนดังนั้นเนี่ยถ้าตัดออปชันอื่นออกไปเนี่ยราคาก็น่าจะลดลงมาตามงบที่ หกจุดห้า พันล้านบาทได้นั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะครับเรือ โอ พี วี ลำใหม่เนี่ยน่าจะดำเนินการต่อในอู่ในประเทศไทยค่อนข้างแน่นะครับเพียงแต่จะใช้แบบเรือของอู่ไหนเท่านั้นเองซึ่งถ้าเป็นเรือที่ดัดแปลงจากเรือชั้น Khareef ของ bae System เนี่ยก็น่าจะเป็นการว่าจ้างบริษัทพันธมิตรเดิมนะครับระหว่าง bae System กับบริษัทอู่กรุงเทพซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจของกองทัพเรือเหมือนเดิมนะครับซึ่ง ทั้ง bae System แล้วก็อู่กรุงเทพเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีมากนะครับ เพราะว่าต่อเรือมาให้กับกองทัพเรือไทยเนี่ยถึงสองลำแล้ว แล้วก็กำลังจับมือกันไปยื่นประมูลนะครับ เสนอตัวไปแข่งขันในโครงการจัดหาเรือ โอ พี วี ของกองทัพเรือฟิลิปปินส์ด้วยนะครับ โดยแข่งขันกับแบบเรือของอู่ออสตรัลของออสเตรเลียนั่นเองนะครับผมซึ่งผลของการแข่งขันก็ยังไม่ออกนะครับผม อีกทางเลือกหนึ่งนะครับก็คือการให้ bae System นะครับทำการขยายแบบเรือชุดเรือหลวงกระบี่นะครับให้มีความยาวเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพื่อที่จะสามารถติดตั้งโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ได้ ซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีความคุ้มค่าแค่ไหนนะครับในการทำวิจัยแล้วก็ออกแบบเรือแบบใหม่มา แล้วก็ต่อมาใช้งานเพียงหนึ่งลำนะครับเมื่อเทียบกับการนำแบบเรือที่มีการใช้งานแล้วก็ต่อออกมาใช้งานอยู่แล้วนะครับก็คือเรือชั้น Khareef มาขยายขนาดแล้วก็ติดตั้ง โรงเก็บเฮลิคอปเตอร์เลยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจะต้องพิจารณาเช่นกัน หรือในอีกแง่นึงเนี่ยกองทัพเรืออาจจะเลือกมองเรือ โอ พี วี ของผู้ผลิตรายอื่นก็ได้นะครับเช่นแบบเรือของเมโคนะครับของ ที เค เอ็ม เอส นะครับซึ่งมาจากเยอรมันนะครับแล้วหรือแบบเรือซิกมานะครับของอู่เดเมียนของเนเธอร์แลนด์ซึ่งทั้งสองอู่เนี่ยก็มีข่าวว่าเคยเป็นคู่เข้าแข่งขันกับ bae System นะครับเมื่อครั้งที่กองทัพเรือเนี่ยเปิดประมูลในในการเลือกแบบของเรือหลวงกระบี่แต่ว่าก็แพ้ไปนะครับผมโดยเรือชั้นซิกมาเนี่ยมีกองทัพเรืออินโดนีเซียใช้งานอยู่ในปัจจุบันส่วนเรือชั้นเมโกของเยอรมันเนี่ยก็มีกองทัพเรือมาเลเซียใช้งานอยู่เช่นกันแล้วก็เป็นการใช้งานในบทบาทเดียวกับกองทัพเรือไทยด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการใช้ในแบบ โอ พี วี นะครับเช่นเดียวกับเรือหลวงกระบี่ซึ่งเน้นการใช้งานในการรบพื้นสู่พื้นมากกว่า โดยไม่เน้นการใช้งานในการรบพื้นสู่อากาศแล้วก็จะไม่มีขีดความสามารถในการปราบเรือดำน้ำนะครับเพราะว่าเรือ โอ พี วี เนี่ยออกแบบมาใช้ในยามสงบเป็นหลักเพื่อประหยัดงบประมาณนั่นเอง ทางนี้เนี่ยโครงการต่อเรือ โอ พี วี ลำใหม่ของกองทัพเรือในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับอันนี้ก็ยังเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ตอนนี้อย่างแรกเลยคือเราไม่แน่ใจว่างบประมาณของการต่อเรือ โอ พี วี ในครั้งนี้เนี่ยจะผ่านสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่นะครับ แต่ถ้าผ่านมาเนี่ยโครงการก็จะต้องเริ่มต้นได้หลังตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปซึ่งเป็นช่วงที่มีการขึ้นปีงบประมาณใหม่นะครับซึ่งจนถึงตอนนั้นเนี่ยกว่าจะมีการประกาศสเปคมีการประกาศแผนการจัดหามีการประกาศ ที โอ อาร์ มี bidding เนี่ยก็น่าจะใช้เวลาอีกหลายเดือนพอสมควรอาจจะเป็นต้นปี หกห้า ก็ได้ที่เราน่าจะเห็นภาพได้ชัดขึ้นนะครับดังนั้นในตอนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นการคาดเดาแล้วก็การวิเคราะห์กันไปก่อนซึ่งถ้าท่านใดมีข้อมูลที่อยากจะแลกเปลี่ยนนะครับทั้งความเห็นหรือว่าอยากจะเสนอว่ากองทัพเรือควรจะพิจารณาแบบเรือแบบใดมาเป็นเรือ โอ พี วี ชั้นใหม่ของกองทัพเรือเนี่ยก็สามารถที่จะลองแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ในกล่องคอมเมนต์นี้นะครับผม ส่วนท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์หรือยังไม่ได้กด Subscribe ช่องของเรานะครับก็สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่ในอนาคตนะครับถ้าเราอัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับก็ที่ก็เราจะได้มาคุยกันแล้วก็แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ในลักษณะนี้นะครับผมก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากครับ